สวัสดีครับ นะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับพา เปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับของ spark 115i นะครับก็มีน้องๆนะครับถามว่า เห็นนะครับผมนะครับใส่แผ่นคลัตช์นะครับของเวฟ 125i นะครับ ก็ มาตอบนะครับเวฟ 125i นะครับแผ่นคลัตช์นะครับ กับ spark 115i นะครับใส่ด้วยกันได้นะครับ และเรื่องราคานะครับก็ ถ้าเป็นของแท้นะครับของ spark 115i นะครับก็อยู่ประมาณ130กว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นของแท้ของเวฟ 125i นะครับก็อยู่ประมาณ170กว่าบาทนะครับ แต่เป็นของแท้เหมือนกันนะครับแต่ราคาต่างกันมากนะครับ แต่เป็นอะไรทดแทนกันได้นะครับผม ก็มาชี้แจง ให้ฟังนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ spark 115i นะครับ กับเวฟ 125i แผ่นคลัตช์ตัวเดียวกันนะครับ